สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับหมออยากจะบอกวิธีการสังเกตเด็กคนหนึ่งว่าจะเป็นหอบหืดเมื่อไหร่นะครับ ข้อที่ 1 เลย เด็กที่เป็นหอบหืดนะครับบ่อยๆ แล้วก็มีอาการหอบบ่อยๆ ไปพ่นยาที่ห้องฉุกเฉินแล้วก็ดีขึ้น ร่วมกับมีประวัติของพ่อแม่เป็นหอบหืดนะครับ ให้สงสัยว่าเขาเป็นหอบหืดนะครับ ข้อที่ 2 เลย เด็กที่หอบบ่อยไปพ่นยาแล้วส่วนใหญ่ก็ดีขึ้นนะครับ ร่วมกับประวัติของผื่นภูมิแพ้เรื้อรัง แล้วก็เคยเป็นประวัติผื่นแพ้คันตามผิวหนังอยู่เรื่อยๆ ตรงนี้ให้สงสัยว่าการหอบนั้นเขาจะเป็นโรคหอบหืดนะครับ ข้อที่ 3 เด็กที่มีอาการหอบบ่อยไปพ่นยาแล้วก็ดีขึ้นร่วมกับมีอาการเป็นหวัดนะครับ คัดจมูกไอจามอยู่เรื่อยๆ เป็นหวัดทีไรแล้วก็มีการกระตุ้นให้เกิดการหอบหืดและพ่นแล้วพ่นยาแล้วก็ดีขึ้นให้สงสัยนะครับ อันที่ 4 เด็กบางคนอยู่ดีๆ ก็เป็นหอบเลยนะครับ เป็นบ่อยๆ โดยที่ไม่เป็นหวัดก็ได้ อย่างนี้ถือว่ามีอาการหลอดลมไวแล้วก็มีหอบหืดนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ เด็กที่มีอาการผลทดสอบภูมิแพ้เป็นบวก คือมีสารก่อภูมิแพ้ชัดเจน แล้วก็มีอาการหอบบ่อยพ่นยาแล้วก็ดีขึ้น เด็กกลุ่มนี้ก็จะเป็นหอบหืดนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กหลาย ๆ คนที่ไปห้องฉุกเฉินแล้วก็พ่นยาเรื่อยๆพ่นแล้วก็ดีขึ้นนะครับ ไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ให้สงสัยเลยว่าลูกของเราจะเป็นหอบหืดหรือไม่นะครับ จะต้องไปพบแพทย์เพื่อการรักษาที่มากกว่าการพ่นยาที่ห้องฉุกเฉิน นั่นก็คือให้ยาคุมหอบนะครับ แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานานนะครับ ขอให้สำรวจลูกหลานของท่านด้วยนะครับ